สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับค่ะ ห่างหายไปนานเลยนะคะ คิดถึงกันบ้างไหม ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่สิบเรือนของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าปักแรกของเดือนตุลา จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับไพ่สิบเรือน การงานการเงินสุขภาพความรักของชาววันอาทิตย์ในปักแรกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างคะ สบาย ใจสบายกายกันไหม ยังไงอากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังด้วยค่ะ ฝนก็ตก อืม อ่าเดี๋ยวหมอตั้งไพ่ดู อ่า ให้ดูชัดๆนะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่สิบเรือนของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คำทำนายตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปักแรกเนาะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันอาทิตย์นั่นก็คือหกไม้เท้า ตอนนี้ชาววันอาทิตย์เนี่ยน่าจะเฝ้ารอข่าวดีอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานใดๆที่คุณรอให้มันประสบความสำเร็จ ฟังรอฟังผลว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไร ตอนนี้ข่าวดีที่คุณเฝ้ารอได้มาถึงแล้วนะคะ เรื่องหน้าที่การงานเรื่องโปรเจกต์งานหรือข่าวใดๆที่คุณเฝ้ารออยู่ ข่าวนั้นกำลังจะมาถึง และเป็นข่าวดีด้วยโดยเฉพาะเรื่องการงานที่คุณได้ลงมือทำ เพราะงานที่คุณได้ลงมือทำได้จับเนี่ย มันน่าจะ มีเรื่องให้ต้องฝ่าฟันเยอะนะคะ เพราะตำแหน่งกัมมะเป็นดีวิล ดังนั้นดีวิลเข้ามาในตำแหน่งการการงานไม่ใช่อะไรที่ฝ่าฟันไปได้ง่ายๆ มันต้อง เจอเจอกับสารพัดทั้งเล่ห์กลโกงคนกลั่นแกล้ง หรือคนที่ ไม่ซื่อในหน้าที่การงานแล้วคุณต้องเข้าไปแก้ไขเข้าไปจัดการ ถือว่าคุณจะได้รับข่าวดี ทำให้คุณชื่นใจได้เลยทีเดียวล่ะ มาดูเรื่องการเงินบ้างขึ้น The Moon ตัวนี้คือตัวน่าห่วง ไพ่สวยเกือบทุกใบ มีน่าห่วงอยู่แค่สองใบคือ The Devil กับ The Moon เมื่อด้านการเงินเป็นแบบนี้ ให้ระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้อย่าไปค้ำประกันใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บัตรเครดิตหรือว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมการเงินขอให้มีความรอบคอบให้มากๆ ถ้าใครมายืมโอกาสที่จะได้คืนก็ยาก รักษาทรัพย์ให้ดีๆออกข้างนอกผู้คนมากๆ ดูแลเรื่องกระเป๋าเรื่องทรัพย์สินอย่าไปวางเผลอเลอ เพราะเมื่อ The Moon เกิดขึ้นกับทรัพย์ ถ้าไม่ถูกลักถูกขโมยไม่ถูกใครตบตา เอาของเก๊มาขายแล้วบอกว่าเป็นของจริงถูกย้อมแมว อาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องอย่างนี้ ไม่เช่นนั้น ทรัพย์สินที่มีค่าถูกวางไว้เผลอเลออาจจะถูกฉกฉวยไปก็ได้ ถูกลักถูกขโมยหรือพังเสียหายโดยที่เรา ไม่ได้เป็นคนทำคนอื่นทำแล้วทำพังแล้วไม่รับผิดชอบอะไรพวกนี้ ก็มาระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ วางแผนเรื่องการใช้เงินไว้เลย แล้วก็ดูแลทรัพย์สินไว้ให้ดีๆ ถ้าคุณไม่ใช่คนละโมบโลภมากไม่ประมาท ด้านการเงินอาจจะไม่ค่อยคล่องมือสักเท่าไหร่นัก งดการเล่นหวยรวยเบอร์การพนันทุกชนิด ถ้าไปยุ่งเกี่ยวบอกเลย เดอะมูน คือไพ่การโกหกหลอกลวงตบทรัพย์ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทั้งปวงนะคะ มาดูตำแหน่งสหัชชะดีลงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์ การปล่อยคอนเทนต์ทั้งหลาย แม้กระทั่งตำแหน่งผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวขึ้นหกเหรียญ มันมีตีความไปได้ว่าช่วงนี้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวญาติพี่น้องเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่อยู่ภายในสังคมเดียวกันเนี่ยอาจจะมาหยิบยืมขอความช่วยเหลือ ถ้าจะช่วยใครก็อย่าให้ถึงขั้นเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณติดขัด จะไปพูดคุยขอร้องให้เขาช่วยเหลือเจือจานอะไร เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือค่ะ ก็ช่วงนี้หกเหรียญมาไพ่ของการทำบุญทำทาน ประนีประนอมยอมความช่วยเหลือกันมันเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่เรื่องเขาช่วยเราเราช่วยเขาก็อาจจะเป็นเรื่องของอะไรที่เคยขุ่นข้องหมองใจกับเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้อง ไพ่หกเหรียญไพ่การให้อภัยประนีประนอมมันมาสถิต เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ ถ้าจะไปง้อใครหรือว่าจะเปิดใจให้อภัยใครก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะ ส่วนคนที่ปล่อยคอนเทนต์ดีลงานประสานงาน ไพ่ประนีประนอมยอมความไพ่โอนอ่อนผ่อนตามไพ่คนใจดีเกิดขึ้น ลุยงานเลยนะคะ ช่วงนี้ไปจะเจอแต่คนใจดี เจอแต่คนที่พูดง่ายว่าง่าย เจรจาง่าย ซื้อง่ายขายคล่อง โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ มีโปรเจกต์อะไรกระหน่ำโพสต์ไปเลย โฆษณาขายไปเลย ช่วงนี้ลูกค้าจะซื้อง่ายขายคล่อง มาดูคนทำงานประจำบ้าง อย่างที่บอกตั้งแต่ข้างต้นล่ะค่ะ ว่าเมื่อเจ้าชะตาคนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นหกไม้เท้าและการงานมีสามถ้วยนั่นแสดงว่าถ้าท่านใดรับตำแหน่งหน้าที่การงานมาใหม่ๆ อาจจะได้ตำแหน่งใหม่ขึ้นตำแหน่งใหม่ หรือ งานเก่างานเดิมนี่แหละ จะมีงานที่ท้าทายเข้ามา งานนั้นอาจจะเป็นงานที่เล่นกันซื่อๆใสๆไม่ได้ ต้องใช้ลูกล่อลูกชนเยอะ แล้วตำแหน่งกัมมะแปลว่าการงานเป็น The Devil นั่นแสดงว่าไอ้งานตรงเนี้ย ถ้าไม่ใช่ภาระหน้าที่ ที่เข้ามามากกว่าหนึ่งอย่างสองอย่างแล้ว งานที่เข้ามา อาจจะมี เรื่องที่ไม่ชอบมาพากลปะปนเข้ามาในนั้นด้วย เช่นมีคนลองของทดลองวิทยายุทธเราเอางานที่ทำให้เรา คิดว่าเราทำไม่ได้ อาจจะถึงขั้นกลั่นแกล้งก็เป็นได้นะคะ เพราะเดวิลเป็นไพ่ของโลกียวิสัย แล้วมันแทรกเข้ามาในงาน ปัญหาที่เข้ามาอันมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาของงานที่ มีปัญหาในเนื้องานจริงๆ แต่มีปัญหาเพราะคนบางคนทำให้มันเป็นปัญหา ถามว่าคุณผ่านไปได้ไหม สุภะขึ้นสามถ้วย อ่า สบายมาก ผ่านได้สบายมาก แล้วตำแหน่งผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวเจ้านาย ไม่ว่าหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนก มีหกเหรียญ มี The High Priestess ราชินีพระจันทร์ เขาให้ความร่วมมือ แล้วก็ช่วยเรา เคลียร์งาน เคลียร์ปัญหาได้ อาจจะพูดยากสักนิดนึงในตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนก เพราะว่าราชินีพระจันทร์น่ะมีเสาสองต้นน่ะดำขาวก็อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงใช้อารมณ์บ้างเหวี่ยงบ้าง ทำให้เรา ต้องคุมเกมระงับอารมณ์พอสมควร แล้ว ด้านเสียของราชินีพระจันทร์กับ The Devil มันจะเป็นอะไรที่ขึ้นขึ้นลงลงแล้วสองอย่างมาผนวกกันแล้วเจอกันในหน้าที่การงานเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ความอดทนกับมันสูง แต่ที่สุด ก็แพ้ความสามารถของคุณ คุณผ่านไปได้ฉลุยเลย ส่วนท่านใดที่ติดต่อสถาบันการเงิน โอเคเลยค่ะ จะได้รับการตอบรับที่ดี ปัญหาใหญ่ก็อยู่ที่คู่สัญญาคุณจะต้องเซ็น มีคนค้ำไหม มีคนร่วมกู้ไหม อะไรตรงนี้จะเป็น เป็นปัญหา ซึ่งคุณเคลียร์ได้จัดการได้ แต่ต้องออกแรงหน่อยนึง มันจะไปแบบสบายๆนั้นคงไม่ได้ มาดูสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะ รวมไปถึงสุขภาพของลูกหลานบ้านเครือ ลูกน้องเด็กๆภายในบ้านและผู้ใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์ดีปักนี้เป็นข่าวดีสำหรับชาววันอาทิตย์ไม่ต้องห่วง พะวักพะวงกับสมาชิกภายในบ้านทุกคนแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีปัญหาไม่มี เรื่องราวใดๆตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพเสียมากกว่านะไอ้พวกความดัน เอ่อ โลหิตจางอะไรพวกนี้ วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดวูบบ่อยหรือเปล่าตัวคุณเองน่ะน่าห่วงกว่าถามว่ารุนแรงไหมไม่หรอกค่ะอาจจะลุกเร็วไปหน่อยพักผ่อนให้เพียงพอพักผ่อนให้มากๆสักนิดนึง อุบัติเหตุ ไม่เห็นนะคะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้ไกล มาดู ตำแหน่งการงาน ถ้าใครที่รองานใหม่รอการเรียกตัว จะมีเข้ามาให้เลือก มากกว่าหนึ่งที่นะคะ แล้วถ้าคุณเลือกแล้วคุณอาจจะตัดสินใจลังเล ตัดสินใจไม่ได้ เลือกดีๆค่ะ เพราะช่วงนี้งานใหม่ จะดีสำหรับคุณ ถ้าคุณตกงานนะ คุณรอการเรียกตัวนะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจไม่ได้เท่านั้นเอง จงเชื่อสัมผัสแรกค่ะ แล้วคุณ จะได้งานที่ตรงกับใจแล้วอยู่แล้วมีความสุขสบายใจอยู่ได้ยาวๆนานๆ มาดูเรื่องความรักบ้าง ตำแหน่งความรักมีหกไม้เท้า เจ้าชะตา เอ่อ ตำแหน่งความรักเป็นหกดาบ เจ้าชะตาเป็นหกไม้เท้า ความรักช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นัก ไปเรื่อยๆค่ะ ทั้งคู่อาจจะมีเกณฑ์พากันเดินทางท่องเที่ยว อาจจะไปเที่ยวใกล้น้ำใกล้ทะเล จัดกระเป๋าแพ็คคู่กันไป ใจอยากจะไปกันแบบเงียบๆเป็นส่วนตัว แต่เมื่อมีเดอะสตาร์มาแทรกเป็นอุปสรรค ความเป็นส่วนตัวอาจจะขาดหายไป ทริปนี้ถ้าหากไปเที่ยว กับคู่รักคู่ครอง ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่จะเติมเต็ม ความหวานให้กัน แต่ปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งก็คือ จัดสรรเวลาเรื่องงานและก็เรื่องการท่องเที่ยวให้ลงตัวนะคะ ไม่งั้นไปไปแล้ว เดี๋ยวจะได้พากันกลับ เพราะหกไม้เท้า เอ่อ หกไม้เท้านี่ให้ความสำคัญกับงาน หกดาบก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเยอะ ถามว่าถ้ามีปัญหาระหองระแหงกันไม่เข้าใจกัน นั่นเป็นเพราะไม่เปิดอกคุยกัน ใช้ความอดทนต่างฝ่ายต่างนิ่ง แล้วรอให้กาลเวลามันเยียวยาทุกอย่าง ถามว่าวิธีการนี้ได้ผลไหม ได้ผลค่ะ ความรักคุณจะกลับมา ชุ่มชื่นใจเหมือนเดิม อะไรที่ไม่เข้าใจกันจะได้ปรับจูนความรู้สึกกัน มันจะใช้เวลาสักนิดนึง ทางลัดมันมีนะคะ ก็แค่เปิดใจคุยกันเท่านั้นเอง ตอนนี้ต่างฝ่ายต่าง เหมือนปิดใจในกรณีคนที่มีปัญหา ผิดใจกันกับคู่รักนะ มันเกิดจากการปิดใจ ปิดวาจา พูดกันน้อยไปหน่อยนึง เปิดใจแค่นั้นก็จบ แล้วเรื่องดีๆจะเกิดขึ้น ท่านใดที่มีคู่รักคู่ครองที่ชัดเจนระวังนะคะ สิ้นเดือนนี้อาจจะมี ข่าวดี ถ้าคุณตั้งครรภ์อยู่ อาจจะได้คลอดในช่วงสิ้นเดือนนี้ก็ได้ หรือถ้ายังไม่มีอาจจะมีข่าวดี มีการตั้งครรภ์การให้กำเนิด บุตรธิดาเกิดขึ้นก็ได้ สำหรับคนโสดวันอาทิตย์ ถามว่าความรักใหม่มีไหม มีเข้ามาค่ะ จะเจอกันในสายงาน เจอกันในการท่องเที่ยวเดินทาง อาจจะไปชน ปะกันแหมอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของรถไฟ รถไฟฟ้าก็เป็นได้ เพราะหกไม้ เอ่อ หกไม้เท้าก็เดินทาง หกดาบก็เดินทาง แล้วความรักครั้งนี้เนี่ย ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ร้างมาจากไหนก็ได้ อาจจะมี อดีตของเขาที่ผ่านมา แต่ เมื่อมาเจอเราแล้ว เขาจะมีความจริงใจ มีความรับผิดชอบ เป็นช่วงเวลาที่ดีของคนโสดนะคะ ถ้ามีใครเข้ามาพอเตะตาก็ลองเปิดใจศึกษาดูใจกันไป เพราะเมื่อไหร่ที่ไพ่หกดาบ มันอยู่ในตำแหน่งปัตตนิ The Emperor อยู่ในตำแหน่ง สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ ความรักมันจะมา ในทิศทางที่ค่อนข้างดี แต่มันมาช้า ไอ้หกดาบเนี่ยแหละมันทำให้ช้า ทำให้คนโสด เมื่อเจ้าชะตาน่ะ คนวันอาทิตย์เป็นหกไม้เท้า คนนี้ก็ดูอนาน ดูละเอียดละออ ไอ้คนที่เข้ามาก็เนิบนาบ มันทำให้ความสัมพันธ์มันก้าวช้าไงคะ วิธีแก้ไขค่ะ เปิดใจ เดอะสตาร์ มันเป็นไพ่ของคนเปิดใจ แต่มันไปอยู่ในตำแหน่งที่เสีย นั่นแสดงว่าการเปิดใจการแสดงตัวตนน่ะไม่ค่อยกล้าแสดงออก แสดงออกแล้วรับรองจะได้ความรักที่ดีในรอบนี้แน่ๆ ก็ถือว่าอ่านให้ครบทั้งสิบเรือนแล้วนะคะ ถ้ายังไงมีตรงไหนสงสัยไม่เข้าใจ คอมเมนต์ถามได้เลยค่ะ แล้วก็พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หมอจะเข้ามาตอบ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดให้หมอด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัว หมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วย หมอออกคลิปช้าก็อย่าเพิ่งโกรธกันนะ หมออ่านไลน์ช้าก็อย่าเพิ่งโกรธกันนะ เพราะว่าหมอทำเองคนเดียวทั้งหมดเลย หมอจะพยายามจัดสรรเวลา มาให้มันดีกว่านี้เร็วกว่านี้ ซึ่งก็พูดเยอะมาเยอะแล้วว่าจะทำให้ได้ มันก็ทำไม่ได้สักที ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ